มาแล้วครับขบวนห้าห้าเจ็ดนะ กำลังจะผ่านบ้านแฮดเก้าโมงยี่สิบแปดนาทีนะ ช่วงนี้ห้าห้าเจ็ดมาสายนะเลยได้ถ่ายนะ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆนี่มาดึกนะ <laughs> สี่ทุ่มห้าทุ่มมันไม่ได้ถ่ายฮะ วันที่หนึ่งพฤษภานี้ก็จะมีขบวนใหม่นะ ขบวนห้าเจ็ดสามนะรถสินค้านะ แหลมฉบังหนองคายนะ โอ้วันนี้มาไม่เต็มนะห้าเจ็ด เอาละครับขบวนห้าห้าเจ็ดนะ